สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะ ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า นะคะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ แปด กับ สาม หนึ่ง กับ หก นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 หก สาม แปด สาม เก้า เด้อ รูดไปถึง เก้า หนึ่งก็หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งหกหนึ่งแปดนะหนึ่งเก้า หกก็หกศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสาม หกห้าหกแปดเด้อหกเก้า จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปดแปดสามสามแปดแปดหกหกแปดหนึ่งหกหกหนึ่งสามหกหกสามนะ หกแปดหนึ่งแปดหนึ่งสามหนึ่งสามศูนย์สามหกแปดหกแปดห้านะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ สามัคคีวี สองกับศูนย์หกกับแปดสองศูนย์สองสี่สองหกสองแปด สองเก้าศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์เก้านะคะ จับคู่ก็สองศูนย์ศูนย์สองสองหกหกสองสองแปดแปดสองแปดศูนย์ศูนย์แปดนะ เก้าสองหกสองแปดศูนย์สองหกแปดสองหกศูนย์หกสองสี่ เจ้าสี่ใส่หน้าหรือสี่ใส่ท้ายก็ได้เด้อหกแปดสี่หกแปดศูนย์สี่หกศูนย์ สองสี่ศูนย์ก็ได้เนาะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางนะคะ เมื่อคืนนี้มันเข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อเรา เมื่อคืนสามัคคีกับสามัคคีนี่แตกสามทั้งสองอันเลยเนาะ โชคดีทุกคนค่ะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ